谢谢 Lisa 老师，谢谢。
วันนี้ทีมของซ่าเจียหรือพี่ซ่าในเพลง Kick Back ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆค่ะ พี่ลิซ่าวันนี้น่ารักใจละลายตั้งแต่รายการปล่อย teaser โปสเตอร์ออกมาแล้ว
Thank you.
เด็กฝึกพร้อมใจมอบตำแหน่งให้กับลิซ่าเป็น center ของทีม และลิซ่าบอกว่าอยากให้ต้วนชิงชิงเป็น leader ของทีม เพราะเห็นความรับผิดชอบสูงในตัวชิงชิงมานานแล้วค่ะ วันซ้อมการเต้นลิซ่ามาในลุคสุดน่ารัก เป็นวันสบายๆในการซ้อมเต้น ทุกคนเรียกลิซ่าว่าซ่าเจีย แปลว่าพี่ซ่า ยกเว้นหลินจินที่อายุเท่ากัน เรียกลิซ่า เพราะว่าจะได้เป็นเพื่อนกันค่ะ
I'm your member. Have to call me 老师。Oh, okay, okay, okay. You're my friend.
You my friend. <laughs>
姐姐，他姐姐，OK?
ซึ่งก็เป็นการรวมทีมที่ดูสบายๆทั้ง mentor และเด็กฝึกค่ะ ซาเจียน่ารักมาก และเด็กๆในทีมอื่นต้องอิจฉาตาร้อน เพราะทีมซาเจีย spoil เด็กในทีมแบบขั้นสุด หลังจากซ้อมเต้นแล้ว มีเลี้ยงไก่ทอด ส่งอัลบั้มพร้อมลายเซ็นสมาชิกในวง เป็นของขวัญให้กับสมาชิกในทีมค่ะ
我叫 Lego。 Ten from WayV, original one.
และลิซ่าบอกว่าเธอนั้นขอให้เพื่อนของเธอ นั่นคือเตนจากวง WayV เจ้าของเพลง Kick Back สอนท่าเต้นนี้ให้กับเธอ พร้อมกันนี้เตนก็ได้โพสต์คลิปที่ไปสอนลิซ่าเต้นออกมาให้ชมกันด้วย ฝาก ไอ จี ของหนุ่มเตนด้วยค่ะ เอ็นดูที่เด็กไทยทั้งสอง พยายามสนับสนุนกันตลอดเวลาเลยค่ะ
丽萨老师。
喜欢 hot pot 麻辣火锅 the one.
吃到饱，吃到饱，无限量。
Oh, right. I know he's so 可爱， like me. I'm your member. Have to call me 老师。Oh, okay, okay, okay. You're my friend.
You my friend. <laughs>
姐姐，他姐姐，OK?
谢谢 Lisa 老师，谢谢。